สวัสดีค่ะทุกคนคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายฝอหรือว่าไม่ใช่สายฝอนะคะ ในฐานะของประชาชนชาวไทยนะคะถ้าเกิดว่ามีชาวต่างชาตินะคะ มาพักอาศัยอยู่บ้านเรานะคะ เรานะคะในฐานะเจ้าบ้านนะคะ มีหน้าที่นะคะตามกฎหมายนะคะ ในการแจ้งรายงานต่อ ตม. นะคะ ว่าเรามีให้ชาวต่างชาตินะคะมาพักอาศัยในบ้านของเรานะคะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราก็ต้องไปแจ้งที่ ตม. พื้นที่เนาะหรือว่าส่งทางไปรษณีย์ เดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ เราสามารถแจ้งผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งโดยคร่าวๆนะคะ เราก็ต้องเตรียมสำเนาบัตรประชาชน คนที่จะสามารถลงทะเบียนได้ต้องเป็นมีในฐานะเจ้าบ้านนะคะ เป็นเจ้าบ้านที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะคะ เตรียมบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็ชาวต่างชาติที่มาอยู่ก็คือจะต้องเตรียมเป็นพวกบัตรพาสปอร์ตนะคะบัตรขาเข้านะคะ เพื่อที่จะสามารถแจ้งต่อทาง ตม. นะคะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะ เราก็ต้องทำการลงสมัครนะคะ เป็นเปิดบัญชีผู้ใช้งานนะคะ เพื่อที่จะสามารถแจ้งต่อทาง ตม. ได้นะคะ ซึ่งเราลงทะเบียนเสร็จปุ๊บนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมาแนะนำนะคะ สาธิตนะคะ การลงทะเบียนให้ดูนะคะ ก็ทั่วไปก็ง่าย ๆค่ะ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ อันนี้ก็คือว่าเป็นในส่วนของหน้าตานะคะ เข้าไปที่ immigration.go.th นะคะ ไปที่ตม30นะคะ หรือว่า TM.30 นะคะ เพื่อใช้ในการรายงานนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ